สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้านะคะ นำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาให้ชมอีกแล้วนะคะวันนี้ผ้าสวยมากนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าสวยๆก่อนใครนะคะผ้าไหมสุรินทร์นะคะเป็นผ้าไหมที่มีคุณภาพนะคะชาวบ้านทอ ด้วย ความสามารถในการรังสรรค์นะคะสร้างสรรค์ลวดลายมาใหม่ๆนะคะมาให้ทุกท่าน ได้รับไป ไว้ ใช้นะคะเป็น ผ้าไหมที่ทอมือนะคะอาจจะทอด้วยกี่โบราณหรือกี่กระตุกนะคะแต่ทอมือแน่นอนนะคะมาชมผ้าผืนแรกค่ะ ผ้าหกตะกอนะคะสไลด์เชิงแบบนี้นะคะสีฟ้าค่ะ เป็นผ้าหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าลายเชิงแบบนี้นะคะ เครือตรงนี้นะคะเป็นเครือสีอ่อนตั้งแต่นี้เป็นต้นมานะคะเป็นผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ แบบนี้ค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าไหมหกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ผ้าเชิงล่างสวยๆค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าหกตะกอทอยกดอกนะคะ เม็ดมะยมค่ะโฮเชิงช้างเป็นผ้าทอสอดริมบนล่างนะคะ ผืนนี้ทอสอดริมนะคะ เนี่ยค่ะ การทอสอดริมนะคะทอยากมากนะคะทอได้นิดหนึ่งก็ต้องมาม้วนชายแล้วก็สอดริมเข้าไปนะคะจะทำให้ริม หนาแน่นมากนะคะ เป็นโฮนะคะช้างก็สวยค่ะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวนะคะทอสอดริมด้านล่างด้วยค่ะโฮสวยนะคะ ช้างก็น่ารักค่ะ เนี่ยค่ะช้างส่งนะคะ โฮลแบบนี้ค่ะโฮลเชิงช้างค่ะ หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ทอสอดริมบนล่างค่ะผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ขนาดของผ้าไหมนะคะปกติก็คือประมาณหนึ่ง คูณสองเมตรนะคะบางผืนถ้ามีหน้านางชายครุยอาจจะเลยไปอีกนิดนึงนะคะแต่โดยปกติแล้วคือหนึ่งคูณสองเมตรนะคะท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ วันนี้หกตะกอมาเยอะนะคะหกตะกอนะคะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะทอสอดริมบนล่างนะคะผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ สีธรรมชาติด้วยค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาติ แบบนี้นะคะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วนะคะทอสอดริมบนล่างค่ะสีธรรมชาติค่ะผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทราคานี้อาบน้ำยา ส่งฟรีนะคะเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ราคาบางผืนนะคะแล้วแต่ที่มานะคะผ้าเหมือนกันแต่ที่มาไม่เหมือนกันนะคะราคาไม่เหมือนกันค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกลายลูกแก้วสีธรรมชาตินะคะ เป็น ผ้าเชิงช้างค่ะ สีธรรมชาติสีชมพูแบบนี้เชิงช้างนะคะ บางผืนมาแล้วก็ไป พอไปเจออีกทีกลับมาอีกทีนะคะ ราคาไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า อาจจะไม่ใช่ผืนเดิมนะคะ แต่คนทอค่ะ ก็จะทอลายเดิมๆไปเรื่อยๆนะคะ ทอลายเดิมๆ แต่ที่มาใหม่อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ คือคนละผืนนะคะ ที่เอามายกในแต่ละรอบนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ บางผืนก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นจังหวะเอามาลดบ้างอะไรบ้างนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอนะคะ ทอยกดอก ลายลูกแก้วนะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะ ลายนี้ค่ะ เป็นสีธรรมชาตินะคะ หกตะโกสีธรรมชาติผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ราคานี้เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ช่วงนี้ผ้าไหมกำลังขึ้นค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงใกล้หน้างานแต่งงานนะคะ คือ หลังปีใหม่จะมีงานแต่งนะคะ ทุกคนต้องการใช้ผ้าไหมค่ะ ทางสุรินทร์นะคะ งานแต่งบางงานใช้ผ้าไหมเป็นร้อยผืนนะคะ เป็นรับไหว้นะคะ แต่เป็นการรับไหว้ในลักษณะที่ ฝ่ายเจ้าสาวเตรียมผ้าไหมไว้ ฝ่ายเจ้าบ่าวเตรียมคนมารับไหว้นะคะ ผืนหนึ่งราคา พอสมควรนะคะ เป็นการ เขาเรียกอะไร พ่อแม่เจ้าสาวเตรียมทุนก็คือผ้าไหม พ่อแม่เจ้าบ่าวเตรียมคนมารับไหว้ แล้วเงินที่ได้รับไหว้เป็น ทุนให้ลูกลูก เจ้าบ่าวนะคะ เจ้าสาวไป ไปทำทุนนะคะ ไปทำทุนไม่ใช่รับไหว้ฟรีๆนะคะ แต่ยกเว้นว่าคนที่ได้ฟรีจริงๆก็คือ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายหรือญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเท่านั้นนะคะ แต่คน คนที่ญาติสนิทชิดเชื้อมากกว่านั้นก็คือจะรับไหว้โดยการมอบเงินในราคาที่สูงกว่าราคาผ้าไหมแบบเป็นเท่าตัวเพื่อให้ลูกหลานไปทำมาหากินนะคะ ผืนต่อไปค่ะ หกตะกอทอยกดอกเม็ดมะยมนะคะ ผ้า ทอด้วยสีธรรมชาติค่ะ ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะผ้าสี่เมตร ลายสับปะรดนะคะ ผ้าสี่เมตรเลย ผืนนี้สีธรรมชาตินะคะผ้าสี่เมตรค่ะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนนี้ผืนละ สามพันหกร้อย บาทค่ะ สี่เมตร เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะ ท่านใดสนใจ รับผ้าผ้าผืนนี้ตัดชุดได้นะคะ ผ้าไหมสุรินทร์นะคะก็คือ เวเวลาทำสี่เม็ดคือจะลายเดียวกันทั้งสี่เม็ดนะคะไม่เหมือนบ้านอื่นที่สี่เม็ดสำหรับสีลัวสีพื้นหรือสีล้วนตัดเสื้อแล้วก็อีกผืนหนึ่งเป็นผ้า ผ้านุ่งนะคะ ของสุรินทร์คือสี่เม็ดก็จะเป็น ลายนี้ไปเลยนะคะลายเดียวกันนะคะ ท่านใดสนใจทักมานะคะผืนนี้ผ้าสี่เม็ดค่ะ เจ็ดพันสองร้อย บาทนะคะผ้าสี่เม็ดท่านใดสนใจผ้าไหมสวยๆทักมาค่ะ ผืนนี้ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะแอดไลน์เบอร์นี้ทักทาย พูดคุยจองผ้า สวยๆไปไว้ใช้เก็บสะสมเป็นของฝากของที่ระลึกนะคะ ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ